วันนี้เราจะไปดำน้ำกันนะครับ ที่เกาะกระดาน กับเกาะอะไรนะ เกาะมุก ตอนนี้เราอยู่ที่ตรังนะครับ ตัวเมืองตรัง นี่ สุดที่รักผมกำลังลอยคออยู่นะครับ เป็นไงบ้างจ๊ะที่รัก สนุกไหมจ๊ะโอ้ย
สนุกสิอ้วน เหี้ย เนี่ยแบบเป็นไร
<laughs>